ขอต้อนรับท่านผู้ชมค่ะกลับเข้าสู่ช่วงแรก
นะครับกับที่นี่ภูเก็ตวันนี้นะครับแต่ว่าพิเศษนิดนึงเราวันนี้เราจะไม่อยู่ในภูเก็ตอ่า
ใช่ เพราะว่าเราจะพาท่านผู้ชมออกนอกบ้าน
ออกนอกบ้านนอกเมืองไปนิดนึงดูนะครับ ว่ารอบๆเกาะภูเก็ตเราเนี่ยยังมีที่อื่นที่น่าเที่ยวอีกนะครับ
ใช่ แต่ว่าเราก็เริ่มออกจากที่นี่แหละง่ายๆ ออกจากภูเก็ตเราที่นี่ที่ไหนพี่เอ๋
ภูเก็ตรอยัลมารีนานะครับซึ่งจะเป็นท่าเรือที่จะพาเราไปเที่ยวเกาะ
ที่ ค่ะเราจะเริ่ม
แต่ว่าจะเป็นเกาะไหนนั้นเดี๋ยวตามมาครับ
มาถึงแล้วค่ะถ้าไม่ทันค่ะท่านผู้ชม
มาถึงแล้วนะครับแทบไม่ทันจริงๆ วันนี้ high speed มาก แล้วก็เราถึงที่ตรงที่ register นะครับ มาทักทาย
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวทักทายคุณผู้ชมนิดนึงชื่ออะไรครับ
เราติดกัน กันเลยนัดนะครับโกบายูครับ
ครับ ซึ่งวันนี้คุณนัทจะมาเป็น
วันนี้เราจะ คนที่จะพาทั้งสองคนไปเที่ยวในโปรแกรมกระบี่
ใช่แล้วนะครับ
อ่า วันนี้เราจะไปกระบี่
โปรแกรมเป็นไงเอ่ย
โปรแกรมวันนี้เราจะไปเกาะห้องของกระบี่ก่อนนะครับ เกาะห้องกระบี่เนี่ยเป็นเกาะที่เงียบสงบแล้วก็ทรายขาวละเอียดมาก
อืม
วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ
อ่า
ไปสัมผัสกับ Unseen in Thailand
Unseen ด้วย
ใช่ทะเลแหวกไม่ทราบเคยไปกันหรือยัง
ยังไม่เคยยัง
เคยไป
อ่
เห็นแต่
ยังไม่
า
รูป
เคยไป
ไม่ไปยัง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปสัมผัสทะเลแหวกกันไปสัมผัส Unseen in Thailand แต่ก่อนเนี้ยก่อนก่อนนั้นเรามาติดสติ๊กเกอร์กันก่อนครับวันนี้
อ่าเพื่อ
อ่ะค่ะ
สติ๊กเกอร์ของเราเป็นสีฟ้านะครับเพื่อแยก
นะครับ
โอเค
ลำเรือนะครับ
อืม เป็นสติกเกอร์ของทัวร์บายยูเลยนะครับ
โอเคครับ
ค่ะ
นี
อ่
่
โอเค
า
งั้นนัดว่าลงเรือกันเลยดีกว่าไหมครับ
ทางด้านโน้น
ใช่ครับเรือเลยครับ
ไปงั้น
นี่ไปเลยค่ะ
ตามเลยครับ
นิดหนึ่ง
สำหรับเรือที่เราไปวันนี้นะครับ เป็นเรือของโทบายูชื่อว่าเอมิทิสนะครับ
เอมิทิส
ซึ่งจุเอ่อจุผู้โดยสารได้เท่าไหร่ครับ
37 คนนะครับแต่ว่าวันนี้เราไปแค่
จุได้สาม
18 คนเท่านั้น
อ่าโอเค
อืม
ซึ่งตอนนี้นะครับเรากำลังออกเดินทางจากท่าเรือโรยัลภูเก็ตมารีนา
ใช่เหลือเริ่มออกแล้ว
ซึ่งตรงนี้จะใช้เวลา
เดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ จากรอยัลภูเก็ตมารีนาสู่เกาะห้องกระบี่นะครับ
หนึ่งชั่วโมงเองเนาะนั่งแป๊บๆหลั่นล้านิดนึงก็ถึงแล้ว
ใช่ ครับ จะได้โต้คลื่นกันวันนี้จะได้สนุกสนานกันนิดนึง
อย่างวันนี้โปรแกรมของเราก็คือจะไปเกาะห้อง
เกาะห้องของกระบี่ที่แรกนะครับหลังจากนั้นเราก็จะไปทานข้าวที่หาดไร่เร
นะครับแล้วก็
เป็นหาดที่มีชื่อเสียงด้านการปีนหน้าผาอันดับโลกเลยนะครับ
อืม
อ๋อ
หลังจากนั้นเราก็จะไปพักผ่อน relax กันที่อ่าวถ้ำพระนาง ตรงนั้นสามารถเล่นน้ำว่ายน้ำเอ่ออาบแดดได้เต็มที่เลย
อืม
เรียกได้ว่าวันนี้เราจะชื่นชมกับธรรมชาติอย่างเต็มที่
ใช่แล้ว
อ่า
หลายจุดเหมือนที่เราไปเนาะ
อืม งั้นเราก็ดูบรรยากาศต่อไปครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราได้มาถึงเกาะห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่เพราะว่าบอกว่าลักษณะคือทางเข้ามาปุ๊บก็จะแบบแคบๆ แล้วเหมือนกับข้างในเหมือนกับเหมือนห้องห้องหนึ่ง
เหมือนห้องหนึ่งแล้วก็สีน้ำทะเลเขาบอกว่าสีสวยมากคือสีเขียว
ใช่ เขียวสวยมากค่ะ
บริเวณของเกาะห้องในห้องตรงนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเอ่ย
อ่าสำหรับเกาะห้องตรงนี้นะครับเราจะเห็นในส่วนของเอ่อป่าโกงกางสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่เคยได้เห็นป่าโกงกางนะครับท่องเที่ยวต่างชาติเราก็จะมาดูกันณตรงนี้นะครับนัดอยากจะบอกนิดนึงว่าทำไมเราถึงเรียกเกาะนี้ว่าเกาะห้อง
อืม อ่าฮะ เพราะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วจริงเกาะนี้มีชื่อว่าภูเราปิเละมาจากคำภาษามาลายู ซึ่งหมายถึงคำว่าห้อง
อืม
อ๋อ
ครับ
ใช่สำหรับสันนิษฐานข้อที่ 2 ก็คือลักษณะของเกาะของเกาะที่คล้ายๆกับห้อง
อ่าฮะ
ชาวประมงเนี่ยเวลาเข้าไปหาปลาเวลามีคลื่นเขาก็สามารถเข้ามาหลบในห้องนี้ได้เพราะทะเลจะเรียบ
อ๋
อ๋
นั่นเองเราจึงเรียกเกาะ
อ
อ
นี้ว่าเกาะห้องนั่นเองนะครับ
ดังนั้นถ้าเกิดเวลาเกิดแบบว่าคลื่นลมที่มันแรงเหมือนมีพายุเข้าปุ๊บเนี่ยคือกลับเข้าฝั่งไม่ทันก็ถ้าอยู่ใกล้เกาะนี้คือก็มุ่งมาที่นี่
อืม
ใช่ถูกต้องแล้วสำหรับพอยต่อไปนะครับจุดต่อไปเราจะไปในส่วนของหาดของเกาะห้องนะครับเป็น
อืม
เป็นอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ
เป็นอีกฝั่งหนึ่งของเกาะนะครับ ทางด้านหลังของเกาะตรงนั้นจะเป็นจุดดำน้ำเล่นน้ำพักผ่อนรีแลกซ์ได้เลย
อืม ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราได้มาถึงที่
อีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ครับเป็นหาดของเกาะห้องนะครับตรงนี้เราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าน้ำทะเลจะใส
อ่าฮะครับ ใสมากใช่
มากแล้วก็สะอาดมากนะครับตอนนี้เราจะมาเล่นน้ำ snorkeling ว่ายน้ำนะครับให้อาหารปลาริมชายหาดได้เลย
อืม
ได้ข่าวมาว่าตรงนี้คือปลาคือจะให้เราเห็นเป็นปลาเลยใช่ไหม
ใช่
คือแบบไม่แบบแบบนัวเนี้ยเราเลยใช่ไหม
ครับ ใช่เราแบบมีปลามาว่ายล้อมรอบเราได้เลย
ซึ่งส่วนส่วนนี้ก็เราก็มี snorkel
ใช่ครับมีอุปกรณ์ดำน้ำให้ snorkel แล้วก็รวมถึง
เสื้อ
ชูชีพ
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 ด้วยถ้าใครไม่แข็งแรงในเรื่องของการว่ายน้ำนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ถือว่าตอนนี้เราลงไปข้างล่างเลยดีกว่าไหม
ไป
ได้เลยอยากไปสัมผัสทรายนุ่มๆทรายสีขาวมาก
นะ ก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะ เยอะเหมือนกันที่มาที่นี่
ใช่ค่ะ แล้วบางคนเตรียมพร้อมที่จะแบบว่าลงน้ำแล้ว ต้องบอกว่าทรายนุ่มมาก ๆ
แต่เดี๋ยวฝั่งนู้นเขาบอกว่าไฮไลท์จะอยู่ฝั่งโน้นซึ่งจะน้ำใสมากกว่านี้
อืม
ปลาเยอะกว่านี้
เอางี้ก่อน คุณนัทคะ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ประมาณกี่ชั่วโมงอะคะ
เราอยู่ตรงที่ประมาณใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
หนึ่งชั่วโมง
ให้ relax พักผ่อนบนชายหาดได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ฝั่งนู้นสวยจริงๆอ่ะ
อุ้ยคุณผู้ชม เขียวเลยอะ
สวยมากเขียว
นี่ก็เป็น point หนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมจะมาอาบแดดกันตรงนี้แล้วก็รวมถึงเล่นน้ำตรงนี้ด้วย ตรงนี้จะปลาค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันวันนี้นัดเตรียมกล้วยมาให้แล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
เตรียม
สำหรับมาให้ปลาเคยเห็นปลากิน
อ๋อ
ปลากินกล้วยเหรอคะ
กล้วยไหมครับ ใช่แล้วครับปลากินกล้วยนะ
ปลากินกล้วยค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะเห็นเราสองคนกินกล้วยด้วย ก็หลังจากที่เราได้ให้อาหารปลากันเรียบร้อยเมื่อกี้
ใช่นะคะ
ปลาเยอะมาก
เยอะเยอะมากๆจริงๆนะเดี๋ยวเราก็จะ
เออ ไปต่อกันที่
ไปต่อที่ถ้ำพระนาง
นะครับ เดี๋ยวขึ้นขึ้นเรือกันเลยดีกว่า
ขึ้นเรือกันก็
ระวังเชือก เราถึงไหนแล้วครับคุณนัท
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเขตของอ่าวถ้ำพระนางเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าวทับพนางซึ่งตรงนี้มีอะไรบ้างฮะ
ตรงนี้จะเป็นหาดที่เหมาะสำหรับการเล่นน้ำมาก ๆ เพราะว่าทะเลจะเรียบ
อืม
แล้วก็ปลอดภัยไม่อันตรายกับเด็กๆด้วยนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ แล้วเราตรงนี้จะใช้เวลาอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ตรงนี้เราใช้เวลาพักผ่อนกันประมาณ 30 นาทีนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปทานข้าวเที่ยงกันที่อ่าวไร่เลโอเคนะครับ
อืม อ๋อ อันนี้ตอนนี้ก็อีกไม่กี่นาทีแล้วนะ
อ่าใช่แล้วครับเดี๋ยวเราจะเห็นสีน้ำสีเขียวที่บอกว่าเอ่อน้ำทะเลของกระบี่เป็นสีเขียวมรกตเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะครับ ว่าเป็นเขียวมรกตยังไง
อ่า
ค่ะ
นะครับ
โอเค แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะลงจากเรือนะครับ เพื่อไป
ค่ะ อ่าวถ้ำพระนาง
อย่างที่บอกไปตอนแรกแล้วนะครับว่าตรงนี้จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วก็เป็นหาดที่ได้รับความนิยมจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลย ไม่แพ้กับไร่เลเหมือนกันนะ
ค่ะ อื
อืม
ครับซึ่งเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะได้เห็นหินงอกหินย้อย
ม
อืม
ที่ตัดกับน้ำทะเลสีมรกตอย่างที่ได้บอกไปช่วงแรกแล้ว
ครับ
ค่ะ แล้วสังเกตที่หน้าชายหาดจะแบบสะอาดมาก
เนาะไม่สกปรกไม่ไม่มีขยะเลยอ่ะ
ไป ไม่มีขยะเลยขนาดก้อนหินก้อนหินแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยที่เดินเจ็บเท้าก็ไม่มีนะ
ก็ไม่มี อ่า
ใช่ครับ
ไม่มีเลย
ทรายจะสะอาดแล้วก็ปลอดภัยสำหรับเด็ก ๆ มากหาดนี้เหมาะสำหรับเด็ก ๆ เลยนะครับ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญเนี่ยหาดนี้ไม่สามารถมาทางรถได้นะครับ ต้องนั่งเรือมาอย่างเดียว
อ๋
อ๋อ
ครับต้องนั่งเรือมาอย่างเดียวแต่เป็นพื้นที่ของจังหวัดกระบี่ที่ติดชายฝั่งแต่ไม่มีรถที่จะเดินทางเข้ามาถึงได้
อ
อืม ครับ อย่างวันนี้เนี่ยถือว่าคลื่นอะไรก็คือโอเค
โอเคครับ
แล้วก็จะเห็นว่าอีกกิจกรรมหนึ่งที่ว่านักท่องเที่ยวมาใช้เล่นกันก็คือตรงนี้ก็คือปีนผา
ใช่ครับ
ใช่
อืม เป็นยังไงเอ่ย
นอกจากทะเลที่สวยแล้วตรงนี้มีกิจกรรมหนึ่งที่ทั่วโลกรู้จักกระบี่ก็คือกิจกรรมปีน
ค่ะ
ปีนผานั่นเองนะครับ
ผานั่นเองนะครับมีทั้งที่อ่าวพระนางด้วยในส่วน
อืม
อืม
ของอ่าวนางด้วย ถือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งของกระบี่ก็ว่าได้นะครับสำหรับกิจกรรมปีนผานี้นะครับ
อืม
ค่ะนะคะเรียกได้ว่าเล่นน้ำแล้วเนี่ย มาสนุกกับการเล่นน้ำแล้วบางท่านที่อยากชื่นชอบในกิจกรรมแบบ adventure อย่างเงี้ยก็สามารถมา
มาปีนผาตรงนี้นะ
ปีนผาได้
ถ้ำพระนางนะครับประวัติความเป็นมาเขาเป็นยังไงเอ่ย
อ่า ใช่ครับถ้ำพระนาง
เขาบอกประวัติความเป็นมาแบบมีเยอะมากยาวมาก
ใช่หลายตำนานเล่ากันมานะครับอ่ะเดี๋ยว
เอาแบบย่อ
ย่อ
เราย่อๆให้ฟังแล้วกัน เมื่อก่อนตรงนี้นะครับ มีชายหนุ่มคู่หนึ่งซึ่งรักกันมากนะครับ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยชายหนุ่มยกขบวนขันหมากมาขอฝ่ายสาว
ๆอ่าฮะ
ๆอืม
แล้วซึ่งพญานาคก็ทราบนะครับว่าฝ่ายฝ่ายหญิงเนี่ยยกขันหมากมา ซึ่งพญานาคก็ชอบฝ่ายสาวเหมือนกัน
อ๋อ
ก็เลยขึ้นมาอาละวาด
อืม
ทำให้เอ่อผู้ฝ่ายชายครับเสียชีวิตไป ของขันหมากต่างๆ ที่ยกมาทั้งหม้อไหกระมังสินสอดทุกอย่าง
อ่าฮะ
ก็กลายเป็นเกาะไก่เกาะพระเกาะหม้อทางด้านนู้นนะครับซึ่งก็คือทะเลแหวกนั่นเอง
อ๋อ
อ๋อ
และสุดท้ายพระนางก็ตรอมใจตายที่นี่
อ๋อครับ
เขาบอกว่าถ้าใครอยากสมหวังเรื่องความรักต้องไปอธิษฐานตรงนี้
พี่นัทคะ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือ
ประหลัดขิกเยอะมาก
เยอะมากๆอันนี้คือยังไงครับ
จริงๆคือ
ใช่แล้วอย่างที่นัทได้บอกไปช่วงแรกแล้วว่า ใครที่จะอธิษฐานเรื่องความรักแล้วสมหวังก็จะนำ
ความรักอ่า
ค่ะ
ประหลัดขิกมาถวายท่าน เพราะท่านไม่ได้แต่งงานท่านตรอมใจตายที่นี่
อ๋อ แล้วสังเกตว่ามีหลายขนาดนี่คือเกี่ยวเกี่ยวกันยังไงครับ
ใช่
ไม่เกี่ยว
ไม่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 เกี่ยวกันอันนี้ครับแล้วแต่ความ
อ๋อ
แล้วแต่หาได้แค่นั้น
ศรัทธา
อืม
แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคน
อืมครับ ถือได้ว่าเต็มที่เต็มอิ่มเลยกับบรรยากาศของอ่าวถ้ำพระนางนะครับ
ใช่ เรียกได้ว่าเวลาผ่านไปเร็วมากค่ะคุณผู้ชมแป๊บเดียวเที่ยงแล้ว
อ่า เริ่ม
โอ้โห
เริ่มหิว
เริ่มหิวอ่า
ใช่ใช่
แล้วคุณนัทจะพาเราไปทานอาหาร
งั้นเราไปทานข้าวกันดีกว่านะครับที่
กันที่
อ่าว
ไรเดย์
ไรเรใช่ครับจากนี้ไปสองนาทีเองครับ
ไรเลนะครับ อ๋อ
สองนาที
สอง
สองนาทีเอง
เอง
นาทีเองใช่ครับไปเลย
เขาบอกว่าสวยมากด้วยเพราะว่าเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ดีกว่าค่ะในช่วงหน้า
Oh dear, it's Thursday night again. Recovered from Wednesday, you feel alright again. Just when you thought you should put your feet up, you make calls to arrange a meet up.